สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับสาขา PayPoint อีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่หนองคางปลาค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านกันแล้วเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้างผลตอบรับหลังจากเปิดใช้ระบบของเรามาเดี๋ยวเข้าเชิญข้างในเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องที่ดูแลร้านสาขานี้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องอะไรคะ
น้องมดค่ะชื่อมดค่ะ
โอเค เราอยู่กับน้องมดนะคะ ดูแลสาขานี้ หลังจากที่เปิด PayPoint มาแล้วค่ะ มีปัญหาเรื่องรถเข้ารับบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืมไม่มีนะคะ แล้วตอนนี้น้องมดใช้เป็นขนส่งอะไรเป็นหลักคะ
ของไปรษณีย์ค่ะ
ขนส่งไปรษณีย์พนักงานเข้ารับดีใช่ไหมคะ
เข้ารับดีค่ะ
อ๋อแล้วมีปัญหาเรื่องโดนค่าปรับบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างนิดนึงค่ะ
แล้วน้องมดแก้ปัญหายังไงอะคะ
ก็คือเขียนตัววัดไว้ที่กล่องเลยค่ะขนาดแต่ละขนาดค่ะแล้วก็มีกล้องเว็บแคม
อ๋อ อ๋อ อืม
นั่นแหละค่ะ
มีกล้องในการถ่ายตอนชั่งตอนวัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอมีปัญหาค่ะน้องมดได้ทักเข้าหาทางแอดมินบ้างไหมคะ
เข้าทางค่ะ
แล้วแอดมินตอบรับไวไหมคะ
ตอบรับไวมากช่วยแก้ไขได้ดีเลยค่ะ
อ๋อ
ให้คำแนะนำได้ดีมากค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาเลยนะคะ ที่ไม่ค่อยมีปัญหาการเข้ารับ แล้วก็พนักงานเข้ารับดีนะคะ ระบบเป็นยังไงบ้างคะ มีค้างมีอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่ค่อยมีนะคะ
อืม
อืมนอกจากทาง PayPoint เขาจะแจ้งมาเองนะคะ
อ่า ถือเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่ผลตอบรับดีทุกๆอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นเราก็ขอฝาก PayPoint สาขาหนองก้างปลาอีกสาขาหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณน้องมดมากเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะไปเยี่ยมสาขาที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าเลยค่ะ